ทีมประทัดทีมประทัดอยู่ไหน ทีมประทัดอยู่ไหนครับทีมประทัด
คู่ตกค้างแมตช์ที่ 84 สนามที่ 9 ทีมแบดมินตันวารินทกูลพัชราภรณ์พบกับทีม เทริวิทย์ดีเยี่ยม สมฤดี สนธยา แมตช์ตกค้างประเภทมือมิกซ์เอสคู่ที่ 84 คอร์ตที่ 9 ทีมแบดมินตันวารินทกูลพัชราภรณ์พบกับทีมเทริวิทย์ สมฤดี สนธยา กรรมการผู้ตัดสินพิรมพร
ตามนับตามนับ
คู่ต่อไปแมตช์ที่ 101 ประเภทมือ S คอร์ตที่ 8 ทีมเรารักกัน พงศธร ธนา เดี๋ยวข้ามไปคู่ต่อไปก่อนนะครับนักกีฬาติด ข้ามไปที่ประเภทมือ S ครับแมตช์ที่ 97 คอร์ตที่ 10 ทีม The Rocket BC ยโสธรไกลเลิกเกษมศักดิ์ พบกับทีมประทัดแบดมินตันรณชัยสาวิตรี แมตช์ที่ 97 ประเภทมือ S คอร์ตที่ 10 The Rocket BC ยโสธรไกลเลิกเกษมศักดิ์ พบกับทีมประทัดแบดมินตันรณชัยสาวิตรี พงศธร ตัดสิน คู่ต่อไปแมตช์ที่ 100 ประเภทมือ S คอร์ตที่ 8 ทีม 8 ใบ เรืองฤทธิ์จิรวัฒน์พบกับทีม RSK อภิชิตอาทิตย์ ประเภทมือ S แมตช์ที่ 100 คอร์ตที่ 8 ทีม 8 ใบ เรืองวุฒิ จิรวัฒน์พบกับทีม RSK อภิชิตอาทิตย์ กรรมการผู้ตัดสินกมลทิพย์ ประชาสัมพันธ์ถึงมือเอ็นและก็พีลบนะครับ ตอนนี้ใครที่ยังไม่สมัครนะครับ ลงทะเบียนการแข่งขัน ให้ดำเนินการสมัครและลงทะเบียนได้ในเวลานี้นะครับ ที่โต๊ะกรรมการ ประชาสัมพันธ์ถึงประเภทมือเอ็นและพีลบนะครับ ที่ยังไม่ลงทะเบียน ขอให้ดำเนินการลงทะเบียนที่ ฝ่ายอำนวยการการแข่งขันนะครับในเวลานี้
ตามนัดตามนัด ไปต่อไปต่ออย่าแผ่ว
แมตช์ต่อไปแมตช์ที่ 102 ประเภทมือเอส คอร์ตที่ 6 ทีม ต้ายี่เหมาซิวป่า กิตติศักดิ์กมลธรรม พบกับทีมกินสบายใจธวัชชัยสุพนัท ประเภทมือเอสแมตช์ที่ 102 คอร์ตที่ 6 ทีมต้ายี่เหมาซิวป่า กิตติศักดิ์กมลธรรม พบกับทีมกินสบายใจธวัชชัย สุพนัท ณัฐพงศ์ ผู้ตัดสิน
ไปต่อไปต่อ ไปต่ออย่าแผ่ว นิดเดียวนิดเดียว ตามนัดตามนัด
ต่อ อันดับต่อไป น่าจะเป็นรอบ Mix S รอบที่ 3 รอบสุดท้ายนะครับ จบ Mix S แล้วก็จะเริ่มมือ N นะครับ ก็จะเริ่มมือ N
นิดเดียวนิดเดียว
นักกีฬามือ N ท่านใดที่ยังไม่ มาลงทะเบียนชำระ รบกวนมา ชำระด้วย มือ S มือ Mix S น่าจะเป็นรอบสุดท้ายนะครับ รอบที่ 3 จบจากมือ S จบจากมือ S แล้วก็จะเป็นมือ N นะครับ มือ N ก็จะเป็นมือ N เพราะฉะนั้นมือ N รบกวน มาลงทะเบียนแล้วก็ชำระซะ
ไปต่ออย่าแผ่วไปต่ออย่าแผ่ว สีแต้มกันหน้าปากซอย
สวัสดีครับ ฝั่งทางทิศเหนือ สนามว่าง สนามที่ 1 ว่าง สนามที่ 2 ว่าง สนามที่ 4 ว่าง เรียกลงได้เลยครับ
เบรกเบรกเบรก สองแต้มสองแต้ม
มือเอ็นใครที่ยังไม่ไปชำระไปชำระหน่อยเด้อ
เพิ่มแต้มยังคะ
ตอนนี้เป็นการท่วงเงินอย่างเดียว นักกีฬามือหน้าบ้านมาแล้ว น้องนักคุณเจ้าของ JTK
สวยสวยสวยนิดเดียว โอ้สวยสวยสวย
ด้านหน้านะครับตอนนี้ เบียร์ช้างมาเต็มเลย ซื้อ2กระป๋อง แถม
นิดเดียวนิดเดียว
พัดลม ใช่ไหมครับ อ๋อซื้อ2กระป๋องแถมที่เปิดฝา ซื้อ4ป๋องแถมพัดลม ซื้อ6ป๋อง ได้กระติกน้ำร้อน ซื้อ1แพ็ค แถม ถุง กันความเย็นความร้อน ไม่ใช่ความ